เด็กชายเศรษฐวุฒิ พงษ์พิทักษ์โสพลค่ะ
老师好，大家好，我叫เด็กชายเศรษฐวุฒิ พงษ์พิรักษ์โสพล 我的小名叫น้องอันวา 我今年四岁，我是泰国人，我在马来来教我主教人，二年级四班，在曼谷大个巴巴沙พัฒนาโลกเสียเสียเหล่าซื้อเสียเสียตาเสีย
ลำดับต่อไปเด็กชายเศรษฐพล พงษ์พิทักษ์โสพลค่ะ
老师好，大家好，我叫เด็กชายเศรษฐพล พงษ์พิทักษ์โสพล 我我是我叫เด็กชายเด็ก
วอเตอร์
我的小名叫น้องอาวิณ 我今年四岁，我是泰国人，我在马来来แผ่เที่ยวจู่ชู我ตู่เย้าหัวเย็นโอเย็นเจบาปะ我是泰曼谷，我是泰曼谷那个湾ป่าชาพัฒนาลูกเที่ยเที่ยเหล่าเธอเที่ยเที่ยตาเจีย